เผลอแป๊บเดียวเราก็เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม กันแล้วนะครับ เชื่อว่าทุกๆ ครั้งที่เริ่มต้นปีใหม่เนี่ยหลายคนก็มักจะตั้ง New Year Resolution นะฮะหรือว่าเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จ จะว่าไปแล้วเนี่ยนิตยสาร ไอ เอ็น ซี เนี่ยเขาเคยสำรวจนะฮะว่าประชากรของโลกเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมี some form of New Year Resolution อาจจะเป็นการเขียนอาจจะเป็นการตั้ง status ต่างๆนานาก็ตามนะฮะ ผมเองนี่ก็เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายรายปีทุกปีเหมือนกันนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่แต่ว่าปีนี้เนี่ยพิเศษนิดหนึ่งตรงที่ไม่ได้มีแค่เป้าหมายของตัวเองนะครับแต่ว่ายังมีเป้าหมายของบริษัทซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือว่ารายได้ด้วยนะฮะแต่เป็นการตั้งเป้าหมายให้องค์กรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นนะฮะพูดแบบนี้แล้วก็ฟังดูเหมือนเป็นแบบโห mission ระดับโลกเลยเนี่ยองค์กรอย่างเราเนี่ยจะทำได้เหรอแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ mission ระดับโลกอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นเนี่ยจริงๆผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนเลยด้วยซ้ำนะครับผมคิดว่าทุกองค์กร เราก็ทุกคนสามารถทำได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมา Review กันว่า Mission to the Moon เนี่ยมีภารกิจเพื่อโลกยังไงบ้างนะฮะเราจะช่วยเหลือโลกนี้ยังไงได้บ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่า mission ของเราคืออะไรเนี่ยผมอยากชวนทุกคนมาคุยถึงสถานการณ์ของโลกเรากันก่อนนะฮะผมเชื่อว่าทุกท่านคงคุ้นเคยกับคำว่า climate change climate crisis กันดีอยู่แล้วนะฮะนิยามเป็นภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าภาวะโลกรวนนะครับแล้วก็เราก็จะบอกว่าภาวะโลกร้อนนี่ก็คุ้นเคยนั่นคือ global warming นะฮะซึ่งสองสภาวะนี้เนี่ยส่อเค้าว่าสถานการณ์เนี่ยกำลังย่ำแย่ลงนะครับเพราะว่าสภาวะอากาศเนี่ยมันแปรปรวนเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆถ้าเราย้อนกลับไปดู ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าใน สาม ปีนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่า extreme weather หรือว่าอากาศสุดขั้วเนี่ยมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับคงไม่ต้องพูดถึงผลกระทบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าน้ำท่วมไฟป่าอะไรพวกเนี้ยมีผลกระทบทั้งสิ้น แล้วก็ร้ายแรงที่สุดก็คือว่าโลกเราเนี่ยนะฮะอาจจะไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไปพูดแบบนี้ไม่ได้พูดเวอร์ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในห้าปีสิบปีนี้แต่สักวันหนึ่งถ้าเรายังทำตัวแบบนี้กันต่อไปยังใช้ทรัพยากรของโลกกันต่อไปแบบนี้ยังไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะเมื่อเหตุไม่เปลี่ยนผลก็ไม่เปลี่ยนนะครับแน่นอนครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์นี่แหละคือตัวการสำคัญที่สุดเลยในการก่อให้เกิดสภาวะโลกรวนโลกร้อนต่างๆขึ้นนะฮะแล้วก็ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีความสะดวกสบายของเราต่างๆนานาเนี่ยก็แลกมากับการทำลายทรัพยากรตลอดจนการสร้างมลพิษให้กับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยแก๊สเรือนกระจกที่มีมากถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะของภาคเกษตรกรรมในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือเป็น sector ที่ใหญ่ที่สุดจากทั้งหมดเลยนะครับอุตสาหกรรมการบินนะครับก็สร้างคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง ห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเมตริกตันต่อปีนะครับและที่สำคัญก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อให้ประชาชนและภาคธุรกิจได้ใช้งานเนี่ยนะฮะเราก็ต้องใช้งานกระแสไฟฟ้ากันทุกเรื่อง ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับก่อให้เกิดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับเรียกได้ว่า Industrial Revolution หรือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะที่พาความเจริญมาให้กับมนุษย์ของเราเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่พาความเจริญมาให้กับมนุษย์ของเรานะครับรวมถึงยังสร้างการเติบโตให้ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ก่อให้เกิดผลกระทบที่ร้ายแรงมากๆเลยนั่นก็คือ climate change นั่นเองนะครับ ที่ผมพูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะต้องหยุดพัฒนาองค์การเราควรจะหยุดทำธุรกิจต่างๆนานาหรือว่าหยุดสร้างสรรค์เทคโนโลยีนะครับแต่ว่าเราจะมาชวนคุยกันว่าในเมื่อองค์กรภาคธุรกิจก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการสร้าง climate change ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะแล้วเราก็ควรจะต้องมีส่วนรับผิดชอบกับปัญหานี้เช่นกันนะครับวันนี้เราจะมาชวนคุยเป็นไอเดียว่าองค์กรต่างๆที่หันกลับมาช่วยโลกเนี่ยเราสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะฮะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าธุรกิจก็มีการ take action ในประเด็นดังกล่าวนี้เยอะมากเลยนะครับทั้งในเชิงนโยบายแล้วก็การลงมืออย่างเป็นรูปธรรมทั้งในปัจจุบันและในอนาคตและหลายคนก็มีเป้าต่างๆนานานะครับที่จะต้องบอกว่า สองพันยี่สิบห้า สองพันสามสิบ Carbon Neutral ต่างๆนานาพวกนี้นะครับหลายเรื่องเลยที่เราพยายามทำอยู่ตอนนี้เอาเริ่มต้นจากเรื่องเบสิกสุดอาหารนะครับ อาหารเนี่ยเราพยายามทำ plant based นะหรือว่าไม่ใช่แค่ plant based ที่ทำจากพวกโปรตีนจากพืชนะครับเรายังทำเนื้อสัตว์ผลิตจากห้องแลบไปด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อเรื่องโลกร้อนไปจนถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนี้กำลังฮอตฮิตสุดๆเลยโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็ฮิตมากจริงๆนะครับแล้วก็บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ออกแคมเปญเพื่อแก้ climate change อย่างจริงจังนะครับอย่างเช่นการลดการใช้ไฟฟ้าการปรับเปลี่ยนกระบวนการการผลิตทั้งหมดเลยเพื่อลด climate change นะครับลดการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการการผลิตต่างๆนานานะครับลดการใช้น้ำนะฮะลดการใช้ทรัพยากรต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นจุดสำคัญในการสร้าง movement การรับผิดชอบเรื่องแบบนี้นะครับอย่างเช่นความร่วมมือของ Epson แล้วก็ National Geographic นะครับในแคมเปญ Turn Down the Heat ที่มุ่งกระตุ้นให้องค์กรธุรกิจและบุคคลทั่วไปตระหนักถึงบทบาทในการลดผลกระทบของโลกร้อนนั่นเองนะครับจนมาถึงแคมเปญต่อเนื่องที่ชื่อว่า Switch to Heat Free นะครับเพื่อรณรงค์ในการใช้เทคโนโลยีการพิมพ์ที่ไม่ปลดปล่อยความร้อนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการบรรเทาปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นต้นนะครับ นอกจากสเกลใหญ่ๆแบบที่เราเล่าไปแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ยังมีแคมเปญที่รณรงค์ให้เห็นความสำคัญของเรื่องเล็กๆที่บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถช่วยได้ด้วยทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับอย่างเช่น Google นะฮะ ที่เขาสนับสนุนพนักงานให้เสนอไอเดียที่เรียกว่า Moonshot Ideas หรือว่าไอเดียแบบ แบบสร้างสรรค์สุดๆเลยเนี่ยนะครับ ให้สุดโต่งไปเลยนะฮะแม้ว่าหลายๆไอเดียเนี่ยอาจจะยังเป็นจริงไม่ได้ในตอนนี้แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการกระตุ้นความคิดนะครับเพื่อไปสร้างนวัตกรรม ที่จะมาช่วยลดโลกร้อนหรือว่าช่วยเรื่องสภาวะอากาศในอนาคตก็เป็นได้นะครับหรือจะเป็นเรื่องเล็กๆทางตรงนะครับจากการออกนโยบายให้ออฟฟิศเราเป็นออฟฟิศ carbon neutral ก็ช่วยให้พนักงานชินกับชีวิตแบบ zero waste ที่ออฟฟิศนะครับพวกเขาก็อาจจะนำพฤติกรรมนั้นติดตัวไปใช้ที่บ้านนะครับหรือว่าบอกต่อคนในครอบครัวได้ถ้าบริษัทมีพนักงานสัก หนึ่งพัน คนเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราได้ encourage คน หนึ่งพัน ครอบครัวนะครับให้หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมซึ่งมันต้องเริ่มต้นแบบนี้แหละฮะแต่ว่าช่วยๆกันหลายๆคนนั่นเองจึงเป็นเหตุผลที่เป้าหมายในปี สองพันยี่สิบสาม ของ Mission to the Moon เนี่ยนะครับมีภารกิจเพื่อโลกขึ้นมาด้วยนะครับโดยทุกกิจกรรมที่ไม่ได้เป็นภารกิจใหญ่โตหรือว่าต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมายเนี่ยนะฮะแต่เป็นการเริ่มต้นง่ายๆในบริษัทของเรานะครับก็มีเยอะแยะเลยนะครับอันดับแรกก็คือการจัดพื้นที่ใหม่นะครับเพื่อให้ออฟฟิศเนี่ยสามารถลดการรับความร้อนได้มีอากาศที่ปลอดโปร่งมากขึ้นนะครับ ทำให้ลดการใช้พลังงานของเครื่องปรับอากาศหรือบางทีไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์เลยด้วยซ้ำนะครับ ต่อมาก็คือการลงทุนในซอฟต์แวร์ที่จะช่วยการทำงานแบบ Remote Working สะดวกมากขึ้นนะครับพนักงานจะได้ไม่ต้องเข้ามาที่ออฟฟิศบ่อยๆลดการเดินทางนะครับการเดินทางนี่ก็ปล่อย carbon footprint เยอะมากเลยนะครับอย่างที่สามก็เป็นรูปธรรมมากๆเลยเนี่ยนะฮะก็คือนโยบายส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในการลดใช้พลาสติกนะครับ เช่นตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมปีหน้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พนักงาน Mission แล้วก็แม้แต่น้องๆที่ฝึกงานด้วยเนี่ยนะครับจะได้รับสิทธิการดื่มกาแฟดื่มเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยสามแก้วต่อเดือนจากร้านของเราอยู่แล้วเนี่ยนะฮะร้านกาแฟเทสของเราเนี่ยโดยต้องนำแก้วมาเองทุกครั้งนะครับและหากใช้สิทธิ์หมดแล้วเนี่ยอยากซื้อแก้วต่อๆไปถ้านำแก้วมาเองก็ได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอย่างต่อมาก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมานั่นก็คือการจัดกิจกรรมชดเชยการปล่อยคาร์บอนกับการปลูกต้นไม้นั่นเองซึ่งในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยเรามีการลงมือปลูกต้นไม้ไปแล้วนะฮะและส่งต้นกล้าให้กับทางกทมไปปลูกรวม หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะครับและในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เราก็จะติดตามผลต้นไม้ที่เราไปร่วมปลูกด้วยนะฮะรวมถึงการวางแผนเพิ่มเติมในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับและสุดท้ายก็คือการเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆในออฟฟิศนะครับเราก็จะเลือกอุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างเช่นเครื่องปริ้นนะฮะ แม้ว่าเราจะมีนโยบาย paperless กันอยู่เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยของจริงๆมันต้องพิมพ์เอกสารอยู่เยอะพอสมควรโดยเฉพาะเอกสารทางบัญชีนะครับยิ่งในช่วงสิ้นปีนี้ยิ่งต้องพิมพ์มากผมก็เลยให้ Mission to the Moon เนี่ยนะครับเลือกใช้เครื่องปริ้นของ Epson นะครับเพราะว่าเครื่องปริ้นของ Epson เนี่ยใช้เทคโนโลยี Heat Free Technology นั่นเองในการพิมพ์นะฮะซึ่งเจ้า Heat Free Technology เนี่ยก็คือการใช้การพิมพ์แบบแรงดันไฟฟ้านะครับในการเหนี่ยวนำและพ่นหมึกออกมาอย่างแม่นยำนั่นเองจะแตกต่างจากเครื่องพิมพ์เลเซอร์ทั่วๆไปที่ต้องใช้ความร้อนในการอุ่นชุด fuser ก่อนการพิมพ์นะครับรวมไปถึงเครื่องพิมพ์ inkjet อื่นๆที่ใช้ไฟฟ้าในการสร้างความร้อนเพื่อฉีดน้ำหมึกออกมา นอกจากนี้ Heat Free Technology ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างเลยนะครับ เช่น พิมพ์งานได้อย่างรวดเร็ว เพราะไม่ต้องใช้ความร้อนในการพ่นหมึกรวมถึงการวอร์มเครื่องนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเรามีการจัดคอร์ส rebranding ไปก็ต้องพิมพ์เอกสารเยอะมากๆเลยเนี่ยนะฮะ รวมๆกันเนี่ยเป็นพันหน้าเลยทีเดียวเนี่ย แต่ว่าเครื่องพิมพ์ Epson เนี่ยนะครับก็ช่วยให้การพิมพ์เอกสารทั้งหมดเนี่ยออกมาได้รวดเร็วและทันเวลาเลยทีเดียวนะครับ และพอไม่ต้องวอร์มเครื่องเนี่ยก็เลยใช้พลังงานน้อยกว่าทำให้ประหยัดพลังงานลดการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ นอกจากนี้ยังใช้อะไหล่น้อยกว่าในการผลิตด้วย จึงช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังช่วยลดโอกาสในการทำงานผิดพลาดของเครื่องพิมพ์ทำให้ดูแลรักษาและใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ของ Epson นี้เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทนทานและรวดเร็วในการใช้งานอย่างมาก จึงเหมาะเป็นเครื่องพิมพ์ในออฟฟิศหรือว่าองค์กรที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลโลกด้วยการที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ และไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศไซส์ไหนก็สามารถเลือกเครื่องปริ้นได้ตามความเหมาะสมเลย เพราะว่าเขามีให้เลือกถึง สาม ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ Business Eco Tank Series Workforce Pro Series และ Workforce Enterprise Series นะครับ ซึ่งเหมาะกับขนาดของออฟฟิศแล้วก็ปริมาณการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป เราก็สามารถเลือกตามความต้องการของเราได้เลย และตอนนี้เนี่ย Epson ก็ได้ออกเครื่อง print ซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ชื่อว่า Workforce Enterprise เอ เอ็ม Series พร้อมเทคโนโลยี Heat Free ช่วยประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยความร้อนและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ รวมถึงฟังก์ชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ดีไซน์เครื่องแบบใหม่ที่มีขนาดเล็กลงช่วยประหยัดพื้นที่ได้อีกต่างหากนะครับ ถ้าออฟฟิศไหนสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในที่เว็บไซต์ของ Epson ได้เลยนะฮะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไปคลิกลิงก์ใน description นี้ดูก็ได้นะครับ ก็หวังว่าไอเดียในการทำภารกิจเพื่อโลกของ Mission to the Moon จะจุดประกายให้คุณผู้ชมได้ไปลองใช้กับออฟฟิศของตัวเองดูนะฮะหรือว่าถ้าออฟฟิศอื่นๆ หรือว่าองค์กรไหนมีวิธีการช่วยลดโลกร้อนแบบอื่นๆ ก็ลองมาแชร์ ลองมาคอมเมนต์ไอเดียกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ